โรงแรม The Grand Victoria เป็นโรงแรม ห้า ดาวที่เลื่องชื่อด้านความหรูหราและบริการไร้ที่ติ ฉันเลือกที่นี่เพื่อพักผ่อนจากความวุ่นวายของโลกภายนอก โดยเฉพาะห้องสวีทชั้นบนสุด เมื่อก้าวเท้าเข้าไปในห้อง ความโอ่อ่าของห้องไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกประทับใจ เท่ากับความเย็นเยือกที่แผ่ซ่าน ทั้งที่ปรับแอร์แล้ว แต่ไอเย็นนั้นกลับไม่จางหายไปไหน กลางดึกคืนแรก ฉันสะดุ้งตื่นหลายครั้ง เหมือนมีเสียงเดินเบาๆอยู่ในห้องน้ำ ทั้งที่ฉันอยู่คนเดียว ประตูระเบียงที่ปิดสนิทกลับแง้มออกเมื่อตื่นเช้า ของใช้ส่วนตัวบนโต๊ะแต่งหน้าก็เลื่อนตำแหน่งไปจากเดิมเล็กน้อย และฉันรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกถูกจับตามองรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนฉันเริ่มนอนไม่หลับ คืนสุดท้ายก่อนจะเช็คเอาท์ ฉันตื่นขึ้นมากลางดึกอีกครั้ง ด้วยความรู้สึกอึดอัด เหมือนมีบางอย่างกดทับบนหน้าอก ฉันพยายามลืมตาขึ้นช้าๆ และสิ่งที่เห็นตรงปลายเตียงคือ เงาร่างสูงใหญ่สีดำมืดทะมึนยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มันไม่มีใบหน้า ไม่มีรายละเอียด แต่สัมผัสได้ถึงไอเย็นเยือกที่แผ่กระจายออกมา ไม่นาน เงาร่างนั้นก็ค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้ทีละนิด ช้าๆ ราวกับจะทรมาน ฉันพยายามจะกรีดร้องแต่เสียงกลับจุกในลำคอ ทำได้เพียงจ้องมองมันเดินเข้ามาจนยืนอยู่ข้างเตียง หัวใจของฉันเต้นระรัวจนแทบทะลุออกมา มันโน้มตัวลงมาใกล้จนได้กลิ่นเหม็นครับคล้ายดอกไม้แห้งเก่าๆ ก่อนจะมีลมหายใจเย็นเฉียบเบารดข้างหู และเสียงกระซิบเบาหวิว ที่เรียกชื่อของฉัน เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันรีบเก็บกระเป๋า และตรงไปที่แผนกต้อนรับทันทีโดยไม่มองย้อนกลับไป พนักงานต้อนรับยิ้มอย่างสุภาพตามหน้าที่ แต่แววตาของเธอราวกับจะรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นกับห้องสวีทนั้น ฉันไม่เคยกลับไปที่โรงแรมเดอะแกรนด์วิกตอเรียอีกเลย ไม่ว่ามันจะหรูหราแค่ไหน แต่ความทรงจำของเงาร่างนั้นกับเสียงกระซิบข้างหู ยังคงตามหลอกหลอนฉันมาจนถึงทุกวันนี้